อุ้ยอืม
อืม
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้องข้าวแลง
ข้าวแรง ข้าวแดงหรือข้าวเที่ยง
แต่ว่าเฮ็ดหุนี้กินข้าวแล้วก็สิออกไปเฮ็ดสวนอีกปูผ้ายางบ่ให้หญ้าเกิดนะพ่อแม่พี่น้องคั่วกุ้งเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ บ่ได้แล้วเนาะกินออกก่อน
โอ้สวดกุ้งโอ้สวดกุ้งมึงเนาะ
สวดถ้วยก็ว่าสวด
มามามาติดตามมึงอีกพ่อแม่พี่น้องคลิปต่อไปสิเฮ็ดหยังอีก มีแต่เวียกมื้อนี้อือเป็นก้อนแล้วบาด
เอาเลยเอาน้ำก่อน
อืมกุ้งอืมอืมแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง
หน้าตาเป็นจังไดคะหน้าหล่อๆว่ะ
อืม
เจียง
ผัดไข่ใส่หมึกแตง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อจ้ากินข้าวเด้อกินกับขัวไข่ผัดไข่ใส่มักแตงแล้วก็มักเด่นอันนี้ก็ผัดกุ้งกินกับแจ่วสม
แซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บอร่อย
โอ้โหสวด
กินกุ้งกันเนี่ยตัวใหญ่ๆแซ่บอยู่บ่ได้จำเจียวชีพูดเบิ่งดู
เพิ่นขอมาก็จัดให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองนอกก็ซื้อกุ้งมาคั่วกินให้เบิ่งนี่เด้อ
กุ้งกับ
กุ้งอยู่เมืองนอกมันถูกแน่เพราะว่า
ใส่
ก็บ่ถูกดอกพ่อแม่พี่น้อง
เจียวตัวเบาเจียวตัวเบามาใส่เจียวตัวเออ
ก็บ่ถูกดอกมันก็พอหาพอซื้อได้หั้นนะว่าซั่นซะ
โอ้ยอยากเอามากินจะเป็นยังไง
อืม เฮามีเวียกมีงานเฮ็ดก็พอกินได้พอซื้อได้
บ่ได้ว่าหยัง บ่ได้
พี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองลาวเมืองไทยพุ่นล่ะเพิ่นขอมาก็จัดให้
เด้อลองจำเบิ่งแจ่วซีฟู้ดแจ่วสมนะ
เข้ากันบ่
แซ่บแล้ว
หน่อยมัน
ได้ปลาหอม
อืมมันไปครับอืมผักหอมเติมบ่
เขายังก็กินได้นะกินมาเถอะจื้อเอาคือจากขัวไข่ใส่ใส่หมักแตงหรือไปซื้อหมักแตงมามากินผัดผัดไข่มันเป็นอย่างโตแล้ววะโต๊ะวะโต๊ะโต๊ะแล้ววะ
ตดบ่วะ
โต๊ะแล้ววะบอกคือดื้อวะ
<laughs> กุ้งตกเพิ่นว่าตดว่ะบ่ว่า <laughs>
เจียวสมกับผัดไข่เนี่ยมันได้อยู่เมืองไทยก็ตายอย่างนี้แหละ เขาเนี่ยไหม
อืม
จักโมงห้าโมงอ่ะ
อืมห้าโมง เดี๋ยวออกไปลุยอีก แต่ตอนนึงไปต่อตอนนั้น
ลุยเรื่อยๆตายเลยเลย
อืม
บ่ได้ไปพักผ่อนนี่ตายเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแตะเวียกเฮ็ดแตะเวียกคือ ล้มลมมื้อเช้านี่จนไม้หักล้มลงอันโพ่นตก โพ่นตกลงเนาะหักไม้หักเลยเดี๋ยวนี้บ่มีไม้ซ้ำ
ต้องเว้าดังนิดนึง
ลืมย่างไปเบิ่ง ตลาด ห้องบ่ล้างมันดักเขาอยู่แล้ว ลืมย่างไปเบิ่งไม้ค่ะ ไปเบิ่งหนึ่ง
ไม่ใช่
บ่มักเด้
อืม
มันบ่ได้แพงนะ
มีเวลาขนาดจะเบิ่ง
สิบกว่าดอลนะ
อืม
อยู่เมืองลาวมันก็ว่าสิแพงเดี๋ยวนี้บ่แพง
บ้านบ้านเราก็แพงอยู่แล้ว ตำแจ่วส้ม
แซ่บไหม ได้ไหม
อืม
เกี่ยวกับปีบ่ถึก
แจ่วกะปิต้องกินกับปลาหมึกบ่
จัก
ลวกปลาหมึกบ่
ปลาหมึกกันแจ่วกับแจ่วส้มคือกันแจ่วซีฟู้ดคือกัน
อืมผักข้าวต้ม ไอ้กูกินมันมันจุดเหี่ยวมันก็ งามงามพ่อแม่พี่น้อง
ขัวจะผักกระดำข้อยก็มักขัวอันกระดำมัน น้ำปลาข้อยมักได้ โอ้ แซ่บกว่ากินซี้นพุ่นก็ว่า ก็มักนะ
กุ้งนี่กินไว้แก้เปลือกเลยยำเลยได้
น้อยเขาว่าย้านบ่อิ่ม
ว่าขี้คร้านแกะ
อ๋อ เอาแนวบ่เว้ามัน แกแต่เปลือกกุ้งให้ไปกินเอาไปติดเตือกไก่ พอแห้ง อันเปลือกมันไปติดเดือกไก่นั่นบ่ได้ออกเด้อ ไปหาหมอพุ่นได้แบบนั้นน่ะ ระวัง มีแนวติดตามเดือกไก่อยู่ มักขัวบักแตงกัน
คิดเห็นแต่ข้าวอยู่เมืองไทยเนาะกินหยังก็บ่อิ่ม
จักคนบ่ได้เป็นนั่นน่ะ
อึดอยากผีตายอึดตายอยากกินนำบ่วะ
พวกเจ้าบ่ได้หาเงินก็หาบ่เป็น กินแต่กินก็กินว่ายาก ถ้าแต่เขา
บ่แม่นหยังเนาะหาเป็นอยู่มันกินหยังมันก็แซ่บเบิดอะนะ
ข้อยกับเอื้อน้อยกับ ป้าขวัญเจ้า กินต้มข้าวเปียกกินพันข้าวปุ้น
อืม
คัน มื้อใดเบิกปลาทูก็ ทอดปลาทูตำบักหุ่ง ใครเขาเบิกเขาบ่เบิกก็วันธรรมดาพวกข้อยก็กินอันข้าวเปียกเส้น เฮ็ดเผอเฮ็ดหยังกิน
คือเบิ่งแบบปลาทูน่ะต้มซื่อๆบักพริกห้าวใส่ถ้วยก็ซิดน้ำปลาใส่ แล้วแซ่บ โอ้
ข้อยบ่สู้กิน
ว่ะ
อยู่เมืองไทยข้อยก็บ่สู้กินปลาทู ข้อยบ่มักปลาทู บ่มักได้พี่น้องปลาทูบ่กุ้งบ่ ปูบ่เขาบ่มัก
มักอยู่น่ะทอดปลาทูก็ทอด ก็เฮ็ดปลาปั้น
กินกับเด็กน้อยมันกินบางจะมักบ่มัก สองบาทสามบาทย่างไปกินข้าวเปียกเด้อเพ้อก็แล้วแต่ละมื้อ เฮ็ดเวียกบ่มีเวลาอยู่ อยู่ศูนย์เมืองไทยก็เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานทำงานตลอดพี่น้องอยู่มีความสุขอีหยังดอก ความสุขอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่มีความสุขบ่ความน่ะไปย่างเด็ดคือหมู่ แต่หมู่ค่ำมายามหลายหลายโตนบ่มีเวลาย่างเฮ็ดเวียกหนักทำงานตลอดบ่เฮ็ดก็งานเจ้าของเองหั้นนะแต่ว่าหากเฮ็ดอยากได้เงินพักผ่อนนี่เครือนี่ต่ำนี่ชุดบ่ทันเครือนี่เครือใหม่ต่อไว้แล้ว
อาชีพตำฮกแม่นบ่
อืออาชีพตำหูทอผ้าพี่น้องอยู่ศูนย์พังไทยขน้อยทอผ้าบ่ได้อยู่บ่ได้เซาทอผ้าขายอายุสิบหกสิบเจ็ดปีทอผ้านัดจะบ้านอยู่เมืองไทยเป็นหยังคนจังขาวบ่ได้ออกแดดขาว
เจ็บมือมันเสือกตกขี้ดิน
จะบ่มีถุงมือ
มันมันได้เฮ็ดมันก็บ่มีเวลาใช้
โอ้ นั่นมาเขาเด็บดินเขาโดดจนว่ากินเขาบ่ดีได้อยู่เงินมันหันถูกบ่ได้ไปย่างนั่งเด่นคือหมู่ตอนอยู่เกาเอทำบ่ทันได้ไปตำหูหันตอนสิบสี่ สิบห้าปีตั้งตอซักผ้าพันคอกับอันทักหมวกขายก็พอได้ใช้เงินน่ะบ่ถึงขนาดว่ารวยหรอกพอได้ใช้ไปดังเด่นน้ำหมู่นี่บ่ได้นั่งนั่นละหมวกนี่ได้อยู่มือได้หัวสองหัวบ่ได้นี่ทักหั่นน่ะ
แต่คราวสมัยอยู่ศูนย์ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
อือ
บ่จักหยังพ่อแม่พี่น้อง
สิบสี่ สิบห้าปีทักผ้าพันคอขายเพิ่นละยี่สิบห้าบาทข่อยนี่น่ะพอได้ใช้เงินน่ะสองพื้นก็ห้าสิบดอลลาร์เด้ห้าสิบบาทได้เลย
จักนาทีสิบเอ็ดนาที
พอได้ใช้เงินบ่ได้หยังถือก่อหลายก็มีแต่สองสามดอลนึงมาให้ทักบ่เฮ็ดหยังก็บ่มีนะบางคนก็บ่มีคนสิซื้อบ่ได้แป้งนัวนะ
เอ้าบ่ได้อยู่ศูนย์ดอกบ่ได้สู้อยู่อยู่นอกทำงาน
อาชีพบ่ได้อยู่ซื่อๆ
งานก่อสร้าง
อืมเฮ็ดดอกนะแบกหนักเวียกหนักๆน่ะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เคยได้ไปเฮ็ดจังซั่น
แบกหามสามรอบ
ตำหูเบิดมือเบิดเว้นได้จากแล้วเพื่อนนี่ก็ไปคนไปนั่งอยู่นั่นละมันเป็นจะหน่อยมันนั่งอยู่กันได้เฮ็ดจะว่างน้อยหนึ่งก็จะก็มาจ้างจะไปล่ะไปนะจ้างเก็บดินเก็บลายหรือว่าจ้างเก็บเขาหรือว่าจ้างสุกอันนั้นซุ่มเขาหรือว่าสุกอันนั้นก้นหูอิหยังเขาเจ้าว่าเขาเฮ็ดไว้เขาเจ้าจ้างจ้างบ่พอสองสามชั่วโมงเขาก็ได้เอาเลยอันนั้น
ขายแพงแน่เนาะผืนหนึ่งสี่ห้าร้อยเนาะ
อืมตำผ้าเวียงตำตีนสินถึงตำน้ำกับบ่ทันขายเขามาจำไปล่ะเขาส่งมาขายเมืองนอกเลยประตานแล้วนั่งไปได้ไปซื้อแจ็คซื้อน้ำผักน้ำขอน้ำไผ่ของโมโห
ไป
ประตานนะ
บ่
แถวเขตแปดได้ไปเดาะซื้ออยู่ซื้อมาขายเมืองนอกมันขายเมืองนอกมันได้พื้นหาซิปหรือเบอร์เจ็ดเป็นซิปเขาก็ได้เงินน่ะ
กำไรเลยเนาะ
อืมคอยในตั้มพื้นหนึ่งสองดอกสามดอกขายอิ่มดับพี่น้องตำชิ้นนี่
ใช่
มือหนึ่งมือหนึ่งสองมือก็ได้ตัดมือหนึ่งสองมือก็ได้ตัดตีนสินจกสินหยังเลยสามมือเอาสองพื้นหาเงินง่ายอยู่ส่วนกันบ่ได้ยากปานใดหาอยู่โฮมเอามากินผิดไปเถอะเอาเอาเศร้าละเอาอิ่มละจำกินปานใดแซ่บกว่ากันไปซื้อสิบสามลอนกับไข่สองดอน <laughs>
แซ่บไปคนละอย่าง
ค่อยมักขัวไข่แบบนั้นนะขัวใส่ผักกระดำข้อยก็มักไข่นะมักกินง่ายๆบ่กินยากข้อยบ่มักกินอาหารแพงกุ้งบ่ปูบ่หรือว่านั่นบ่คันสิเว้าว่าอันนั้นนี่พี่น้องของกินนั่นมันบ่มีเนาะปลาทูน่าทูแน่ก็มี
ถ้าเราบ่มักกินแล้วก็แม่พี่น้องตั้งเว้า
บ่มักกิน นี่เด้ปลาทูน่าก็ก็สิว่าเอานี่ปลาทูน่าอะไรเนี่ยนะมีสองสามอันปลาทูน่า
ก็ดีแล้ว แบบเขากินดิบน้อยเนาะ
โอ้ยราคามันแพงญี่ปุ่นเขากินนี่
แค่น้อยๆก็บ่แม่นถูกได้พ่อแม่พี่น้อง
สิบปลายดอน
เท่าไหร่สิบปลายดอนพุ่นนะฮะ
สิบห้าดอนโอเคพี่น้องเอาอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเออมาช่องตักดังตังดังตังกันนี่ได้
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ดี
เอฟ ซี ที่ติดตามตัวมุมโลกอยู่ดีแม่งเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ๊าย บาย
Good night เด้อพี่น้อง Good night.